วันนี้ก็มาเก็บงานสระน้ำนะครับ ของโครงการนะครับ เก็บเศษ นะครับ แล้วก็ จะมาติดตั้งบันไดโค้งนะครับ บันไดโค้งใบพัด วันนี้ก็ เสร็จนะครับงานพื้นนะครับ นี่นะครับ งานสระ เหลือบันไดกับขอบสระนะครับ พนักงานตัดนะครับ ตัดลูกตั้งบันไดโค้งกับตัดเศษนะครับ อันนี้ก็ช่างตัดของเรา ลุยเต็มที่นะครับ <laughs> นี่นะครับ ตัดแข่งกันเลยสองแม่ลูก <laughs> แม่กับลูกนะครับวันนี้สู้กัน <laughs> ลูกชายตัดเศษ แม่ตัดลูกตั้งนะครับ ตัดลูกตั้ง ลูกตั้งบันไดโค้งนะครับวันนี้จะติดตั้งบันไดโค้ง นะครับ ตั้งบันไดโค้ง ใบพัด นะครับ งานก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ เกือบจะเสร็จแล้วอาทิตย์นี้ก็จบแล้วครับหลังนี้ นะฮะ งานกำลังเร่งนะครับ ลูกชายปิดเทอมก็มาช่วยนะครับ ผู้สืบต่อ อาชีพ รุ่นต่อไป